คุณผู้ชมคะในการจัดเวทีเสวนาระดมสมองเพื่อพัฒนากีฬาชุมชนและท้องถิ่นครั้งที่หนึ่งซึ่งสถานีโทรทัศน์ ThaiPBS จัดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อต้องการจะเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางให้ชุมชนเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาวงการกีฬาของประเทศนั้นได้พบตัวอย่างของเทศบาลต้นแบบวงการกีฬาไทยที่เทศบาลตำบลนาส่วงในจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งสนับสนุนกีฬาให้กับคนในชุมชนอย่างเป็นระบบค่ะ เทศบาลตำบลนาส่วงในอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีได้ชื่อว่าเป็นเทศบาลที่วางโมเดลเรื่องกีฬาไว้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าตำบลนาส่วงจะมีประชากรไม่ถึงหมื่นคนแต่ก็สามารถดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาจนเป็นที่รู้จักในจังหวัดอุบลราชธานีนั่นก็คือฟุตบอลรายการใหญ่นาส่วงคัพโดยจัดติดต่อกันมากว่า สามสิบ ปีแล้ว ซึ่งในแต่ละปีมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันกว่า หกสิบ ทีมค่ะ นอกจากการจัดฟุตบอลแล้วเทศบาลพร้อมสถานศึกษายังช่วยกันส่งเสริมให้คนในชุมชนเล่นกีฬาเพื่อให้ผู้คนนั้นมีร่างกายแข็งแรงและมีกิจกรรมทำร่วมกันเหตุผลที่สนับสนุนกีฬาก็เพราะมองว่ากีฬาสามารถพัฒนาคนและคนไปสร้างชาติค่ะ
ไอ้เรื่องเรื่องของกีฬาตัวนี้ก็มีมีจุดมุ่งหมายก็คือในเรื่องของการที่จะ ให้ชุมชน นะครับได้ออกกำลังกายนะครับในเรื่องของการเพื่อสุขภาพ ของชุมชนแล้วก็ให้ เกิดความรักในถิ่นฐานและก็ชุมชนของตัวเองนะครับให้แต่ละชุมชนนั้นก็จะมาเชียร์มาอะไรให้ ให้ให้ให้รักในเรื่องของ ชุมชนของตัวเองนั่นแหละนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง
กีฬานี่เล่นตลอดอย่างกีฬาภายในนอกจากนาสวงครับอย่างฟุตซอลเดี๋ยวนี้ก็ควันหลงจากนาสวงครับโรงเรียนก็จัดงบประมาณให้เป็นรางวัลให้กีฬาภายในเราก็แข่งขันประมาณหนึ่งเดือนนำร่อง ก่อนที่ถึงว่าพิธีเปิดปิดกีฬานี้เราก็จัดแข่งขันคือให้เด็กได้ออกกำลังกายตลอดนะครับแต่ไม่รบกวนเวลาเรียนครับ
ส่วนเยาวชนในตำบลนาส่วงเองต่างก็ดีใจนะคะที่ชุมชนนั้นให้การสนับสนุนให้มีลานกีฬาเล่นกีฬาทำให้เยาวชนที่นี่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดอีกด้วยค่ะ
กีฬานะครับ ผมคิดว่ามันแบบ ทำให้แบบไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดนะครับ ทำให้แบบพวกเราอยู่ในกีฬาทำให้ไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้นะครับ แถมให้ทำให้สุขภาพเราดีด้วยครับ ครับแบบ สำหรับ ชุมชนนะครับ ก็ให้การตอบรับกับพวกเราดีด้วยครับ สนับสนุนให้พวกเราเล่นกีฬานะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีแบบพวกนี้นะครับ
เล่นเยอะครับ เพราะว่าทำให้ มีความสามัคคีกันเยอะมากขึ้นครับ ในเวลาแต่ละปีก็จะมาเจอกันที่นาสวงครับนะฮะ ก็ แต่ละหมู่บ้านก็มา เยอะพอสมควรเลยครับแต่ มีเด็กๆเยอะครับ
นอกจากกีฬาแล้วเทศบาลตำบลนาส่วงยังให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและความสามัคคีค่ะ